ขอบคุณมากนะ สำหรับ10 กว่าปีที่เป็นเพื่อนกันมา
ถ่ายหน้าป้าปาด้วยวะ
ถ้าเราไม่ได้คบ
อีหยังวะ อีหนังวะ
ฉันก็ไม่มีทางรู้
อีหนังวะ
ว่าการอยู่คนเดียวแบบไม่มีใคร
อะไรวะ
มันยังดีกว่าการมีเพื่อนจัญไรแบบแก
อะไรวะสงสัยเหลือเกิน
โชคดี
อีหยังวะ อีหยังวะ อีหยังวะ
กลับซะดึกเชียว เหนื่อยหรือเปล่า นี่
อะไรอ่ะ อะไรครับยาย อะไรครับคุณยายนั่นน่ะ ผมสงสัยเหลือเกินครับคุณย่า
จะพากทำไม
ภาคผิดภาคถูกอะ